บอยนะครับพี่น้องรู้ถึงไหนอายถึงนั่นเมื่อรถจ่าบอยตัวจริงเป็นรถกระบะธรรมดาเขาบอกว่ารถหรูแต่สุดท้ายก็รถขนผักของคนไทยนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้พี่น้องนี่คือคลิปรถของจ่าบอยนะพี่น้องซึ่งไปล้างรถเนาะอยู่อู่เนาะพี่น้องอยู่อู่แห่งหนึ่งเนาะไปล้างรถอยู่ที่กัมพูชาแหละพี่น้องเขาไปล้างนะยังไม่หนำใจนะพี่น้องเขาเขาล้างให้ดีแล้วนะแต่ว่าแกเนี่ยเพราะว่าเป็นรถหรูไงเนาะรถหรูจ่าบอยพี่น้องก็เลยอาสาล้างเองนะอยากให้ทุกคนดูว่านี่รุ่นยี่ห้ออะไรน่าจะไทเกอร์ไหมหรือว่าเนาะมันจะดูน่าน่าจะประมาณไทเกอร์เนาะ วี หก บอกพี่น้องเนาะให้ทุกคนทุกคนแบบว่าผู้ใดตาดีกะเบิ่งนะพี่น้องเนาะแล้วคอมเมนต์มาให้บรรยายเบิ่งรถก็ประมาณอยู่ที่ สองแสน บาทนะพี่น้องเนาะราคาบ่เกินนี้พี่น้องรถเก่าๆนี่ประมาณ สองแสน ถ้ารถประมาณนี้คือทางฝั่งประเทศไทยนะพูดตามตรงเลยว่าไม่ได้บูลลี่จ่าบอยนะแต่พูดความจริงเนาะว่าคนไทยเนี่ยเขาไม่เรียกรถหรูเนาะเขาเรียกรถเข็นผักเนาะรถธรรมดาทุกคนในประเทศไทยเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องมีรถกระบะเนาะพี่น้องรถกระบะเนี่ยเอาไว้ทำไมไว้ไปจิบกาแฟเหรอหรือว่าไปพาสาวๆไปเที่ยวไม่ใช่นะไปเข็นผักไปตลาดเนาะส่งของในตลาดนี่คือรถทำมาหากินของคนไทยนะทุกคนต้องมีรถกระบะนะพี่น้องเนาะไม่ว่าจะเป็นวีโก้เนาะไทเกอร์เนาะรถรถต่างๆที่มีกระบะเขาจะใช้ทำมาหากินเนาะซึ่งไม่ใช่รถหรูถ้ารถหรูจะเป็น บี เอ็ม เนาะพี่น้องนะจะเป็น บี เอ็ม รถเบนซ์เนาะนู่นจะเป็นรถหรูรถที่ไปอวดสาวๆเนาะพี่น้องแต่ก่อนหน้านี้ทำไมจ่าบอยเราเห็นรถจ่าบอยที่เป็นรถหรูหนึ่งรถที่เปิดสลูปได้ก็เป็นรถเช่าเข้ามานะพี่น้องเป็นรถเช่าเข้ามานะเนาะเป็นรถเช่าเข้ามาแล้วรถที่ไปถ่ายอยู่ที่ไอ้สีหนุวิวเนาะที่เขาไปถ่ายที่มีตึกสูงๆแล้วก็มีรถสวยๆนั่นก็รถชาวบ้านรถอาจจะเป็นรถต่างชาติด้วยซ้ำเนาะซึ่งไม่ใช่รถคนเขมรเองรถนักลงทุนต่างชาตินักลงทุนชาวจีนเนาะซึ่งเขาไปไปถ่ายนั้นพอคลิปนี้นะพี่น้องคลิปที่บอยอดให้ดูเนี่ยพี่น้องคลิปนี้ก็เป็นคลิปของรถจ่าบอยเองนะที่เป็นรถเก่าๆนะเป็นรถเก่าๆที่ไม่ใช่รถหรูรถเข็นผักอะนะพี่น้องซึ่งกลัวกลัวนะพี่น้องเขาทำเองนะจ่าบอยนะแย่งแย่งคนงานนะแย่งแย่งแย่งไอ้คนที่ล้างรถนะพี่น้องแย่งมากลัวรถเนี่ยจะมีรอยเพราะว่าเขาไม่มีนะพี่น้องอันนี้อันนี้บอยพูดความจริงนะพูดความจริงคือ พอพอได้เห็นแล้วก็ อยากแบบว่าบอยอดบอยอดก็ไม่ได้มีนะบอยอดถ้าถ้าจะบูลลี่บอยอดก็ได้แต่บอยอดไม่ได้มีเนาะไม่ได้มีรถที่จะเป็นรถกระบะแบบนี้เนาะนี่คือรถหรูแหละบ้านบอยอดก็ต้องยอมรับว่าถ้าบ้านบอยอดก็รถหรูเหมือนกันแต่ถ้าจะเป็นประเทศไทยเนี่ยเขาเรียกว่ารถขนผักนะถึงบอยอดจะไม่มีบอยอดก็ไม่ได้อวดใครนะบอยอดไม่ได้ถูกคนไทยเนาะบอยอดชื่นชมขอบคุณประเทศไทยด้วยซ้ำที่ให้โอกาสบอยอดได้มาเห็นว่าเนี่ยรถหรูอยู่ทางฝั่งไทยกับฝั่งลาวมันก็ต่างกันยิ่งฝั่งเขมรดิยังมาอวดรถหรูเนาะบอยอดคิดว่าฝั่งลาวเนี่ยอวดแล้วนะแต่จ่าบอยเนี่ยอวดมากกว่า รถเนี่ยมันมีพนักงานที่เขาล้างนะพี่น้องแต่ไม่พอใจเนาะกลัวรถเป็นรอยกลัวรถเป็นสี แย่งเขามาล้างอีกนี่คือรถเข็นผักนะรถขนผักนี่แหละคือสิ่งที่แตกต่างระหว่างไทยกับกัมพูชาเนี่ยเขมรเนี่ยคนไทยเนี่ยถ้ารถกระบะเนี่ยเขาไม่อวดเลยนะ บางคนซื้อรถในราคาเนี่ยสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้าน ถามว่ามีไหม เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ บรรยัติว่านะคนมีรถซื้อรถเนี่ยห้าล้านหกล้านบาทขึ้นเนี่ยเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในประเทศไทยนะแล้วคนซื้อรถหลักล้านเนี่ยเท่าไหร่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนซื้อรถหลักล้านเนี่ยหลักแสนเนี่ยมีเกือบทุกคนเลยนะพี่น้อง มีเกือบทุกคนเพื่อนร่วมงานบ่ยอดเนี่ยพี่น้องเนาะอยู่ในร้านเนี่ย เขาก็ยังมีรถกันเลยเนาะคนไทยเนี่ยเพราะว่ารายได้ค่อนข้างที่จะดีกว่าบ่ยอดนะวันละห้าร้อย หกร้อย เจ็ดร้อยนะพี่น้องเนาะแล้วก็มีพี่คนหนึ่งนะเขาได้แปดร้อยเขา สามารถผ่อนรถได้สบายนะ เนาะซึ่ง ซึ่งต่างจากเขมรเองเนาะส่วนมากก็จะซื้อสดเนาะทำไมถึงซื้อสดเพราะว่าไม่ได้มีเนาะไม่ได้มีเงินหรูหราไม่ได้มีเงินดาวเนาะเพราะว่าไม่ได้มีรายได้ตายตัวเนาะบางคนก็ขายที่ขายนานะก่อนที่จะมาซื้อรถหรูเนี่ยอย่างเช่นจ่าบอยเนี่ยไม่รู้ว่าขายที่พ่อมาหรือเปล่าเนาะ นะไม่รู้ว่าขายที่พ่อมาหรือเปล่าที่มาซื้อรถขนผักที่บอกว่ารถหรูนะ จ่าบอยนะพี่น้องลงทุน ขายที่ของพ่อของแม่บรรพบุรุษ ให้มา เพื่อมาซื้อรถ กระบะ เก่าๆแล้วบอกว่ารถหรู เนาะ เปิดสลูปเปิดประทุมเนาะ ประทุนเนาะพี่น้องเนาะบยอดกับบ่ฮู้ดอกบยอดบ่ได้เคยมีรถแต่ว่าบยอดดูแล้วรถแบบนี้ไม่ใช่รถหรูเนาะอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นแค่รถเข็นผักเนาะอย่างเช่น แม่ค้าชาวขายอยู่ในประเทศไทยเนี่ยหนึ่งเขาค้าขายเนี่ย ทุกคนมีรถกระบะเนาะทุกคนมีเงินนะมีเงินผ่อนรถมีเงินซื้อรถสด นี่คือชีวิตแม่ค้าชาวขายอยู่ในประเทศไทยซึ่งถ้าบ้านประยอดว่าแม่ค้าชาวขายเนี่ยมีไหมรถวีโก้รถกระบะรถไทเกอร์แบบเนี้ย ไม่มีนะพี่น้องคือถ้ามีก็คือคนมีระดับประมาณหนึ่งถ้าค้าขายก็คืออาจจะค้าขายที่แบบว่าใหญ่ขึ้นนะพี่น้องแต่ว่าเข็นผักธรรมดาค้าขายผักธรรมดาเนี่ยแทบจะมีทุกคนเนาะอยู่ประเทศไทยเนี่ยขายผักธรรมดาเนี่ยแทบจะมีทุกคนขายผักขาย ประเด็นขายปลาขายอะไรเนี่ยแทบจะมีแทบทุกคนแต่คือทางฝั่งลาวเนี่ยต้องยอมรับอันหนึ่งต้องเป็นข้าราชการด้วยแล้วก็ขยันด้วยถึงจะสามารถมีมีรถแบบนี้ได้เนาะส่วนจ่าบอยเองเนาะ ไม่นะ <laughs> ไม่รู้ว่าทำอาชีพอะไรเนาะแต่แย่งเขาล้างอ่ะไม่ต้องนะแย่งเขาล้าง เพราะว่ากลัวมันกลัวมันเลอะเนาะกลัวมันเก่า พี่น้องว่ารถหรูนะแต่ว่าแต่ว่าพอพอสุดท้ายก็เป็นรถที่เขาใช้เข็นผักนะพี่น้องขายขายปลาปลานิลปลาอะไรประมาณนี้นะพี่น้องคือไม่ได้ไม่ใช่รถหรูแต่แต่อย่างใดพี่น้องแต่ว่าคือมโนขึ้นไปเองว่าเนี่ยประเทศ ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขามีรถหรูเนาะมีอวดร่ำอวดรวยแต่พอพอมาดูแล้วไม่ใช่เลยนะพี่น้องไม่ใช่เลยเป็นเพียงรถที่เก่าๆเนาะราคาถูกๆ แต่บอกบอกว่าเป็นรถที่มีระดับเนาะคนรวยกัมพูชาเท่านั้นที่ซื้อได้เนาะถ้าซื้อแบบนี้ได้ไม่ไม่ได้รวยหรอกเนาะ ถ้าประเทศไทยเขาไม่ได้เรียกคนรวยเนาะ คนธรรมดาเนี่ยทั่วไปเนี่ยสามารถซื้อได้เนาะ จ่ายได้เพราะเป็นรถเข็นผักทั่วไปเอาทุกคนคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์มาให้กำลังใจบอยอดได้นะแล้วก็จะจะพูดอะไรกับจ่าบอยก็คอมเมนต์มาเลยเผื่อบอยถ้ามีวิวเยอะๆอาจจะบอยอาจจะเห็นคลิปนี้ว่า เขาอาจจะมีคำแก้ตัวนะจ่าบอยผมเชื่อนะว่า ถ้าเขาเห็นคลิปเนี่ยเขาอาจจะมีคำแก้ตัวนะว่าเนี่ยมันไม่ใช่นะเขาอาจจะมีนะพี่น้องแต่บอยอดเชื่อนะว่า คนไทยกับคนกัมพูชาเนี่ยต่างกันเนี่ยร้อยเท่าเนาะทำไมถึงบอกว่าต่างกันร้อยเท่าเพราะว่าคนทางฝั่งกัมพูชาเองเนี่ย มันไม่ได้มีรายได้เหมือนประเทศไทยเนาะไม่มีไม่มีรายได้ที่มั่นคงนะพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้เนาะบอยอดก็จะขอลาพี่และน้องไปก่อนเบิร์ดสุภูสุคนเนาะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับโชคหมานร่ำรวยนะครับเด้อสวัสดีครับ